บ่ผ่านเด้อทากิจเอาแห้งๆกว่านี้บ่กี่แล้ว
น้องผ่านผ่าน
เรื่องผมเพจสำหรับ1 เมษาต้องบอกก่อนว่าเพจจริงเขาเนี่ย
1 เมษายนนะครับ
จะบ่ขายหวยหรือปักเว็บมานั่นบ่ทักไปหาเขากับระวังมิจฉาชีพนำนะครับตอนนี้เลขงวดนี้ ถ้ามักตอนนี้ก็มัก175ตัวเดียวเลย
ย้ำอีกครั้งนะครับ 175
175 นะครับ ย้ำอีกครั้งตัวเดียว
171575ตัดเลนอยาบาบอตัด
575
อยาไปเอาแต่3ตัวครับหาไปนี่ก็คือ175นี่แหละ17 15 75
ย้ำแล้วนะครับย้ำแล้วนะครับ 175 มาแล้ว
17 สวัสดีคร
หลังัจากที่อาจารย์ไม่ได้ลงมาหลายวันนะครับตั้งแต่วันที่
บก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่
16 16
20 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ
16 17 18 19 25 วันเต็มนะครับเด้อวันนี้
หลังจากที่
ใครคิดถึงอาจารย์ก็จะได้เห็นอาจารย์
อาจารย์หายหน้าหายตาจากตำหนักไปหลายวันนะครับ
เต็มๆแล้ววันนี้ 5วัน
5 วันนะครับ
5 วัน 5 วัน
อาจารย์ก็ลงมาแล้ว วันนี้เป็นวันแรกนะครับ และอาจารย์ก็จะปล่อยนะครับ งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2567 รอฟังจากอาจารย์เลยนะครับ
เดี๋ยววันนี้จัดด้วยลาวพัฒนาหน่อยอ่ะแชร์ก่อนนะครับเริ่มแรก
โอ้ ลาว พัฒนา
บูชาปู่
แล้วก็หน่อยนะครับ
อาจารย์ที่จะ
ฟังนะครับ
ปล่อยทั้งหน่วยทั้งราวทั้ง เลขไทยนะพร้อมกันเลยวันที่
ปล่อย 3 อย่างรวดเลยนะครับ
วันนี้อากาศดีมากนะวันนี้ฝนตกที่ไหนบ้างรายงานด้วยนะครับเด้อ วันนี้ที่ตำหนักที่เดียวที่ไม่ตกนะครับ
ดีอีกรอบครับดีอีกรอบครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอน
ครั้งแรกในรอบ
5 วัน
5 วัน
5 วันนะครับตอนเดี๋ยวผมแชร์จากบาทกันเด้อ
รอบนอกตก
นึกว่ามีคนถามผมก็นั่งเล่นอยู่ข้างนอกเลยแล้วบางที นะครับเด้อ
รอบนอกนี่ก็ตกนะครับ
ค่ะ
นี่ครับคนรอ
วันเหนือจีตกน้ำหัวพี่น้อง
นั่นนะครับนั่นเลยครับ ลูกปูก็ตกมาแล้วนะครับนี่ครับมาอยู่เป็นดีด้วย
นี่คนรอ
น่าจะ
โอ้ปีกับนี่เอาปูมานี่ก่อนครับ
เอา
โอ้บูชาปู่
นี่
เรื่องเหรียญ
300,000
นี่
ถูกเท่าไหร่นะ
ถูก3ตัวตรงครับ
โอ้นะครับนี่บูชา
เนี่ย
ก็แล้วบูชาปูองค์ดำครับ
บูชาปู่องค์ดำ
แล้วก็เหรียญชนะจน
กับเหรียญชนะจน
เนื้อรุ้ง นะครับมี number ทุกเหรียญนะครับรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่าชนะจนบูชา999
เนื้อลุง
บาทนะครับเนาะก็เก็บไว้ดีอนาคตเหรียญละล้านนะครับเนาะ รหัสตัวนี้ตัวเดียวเป็นตัวที่ก็จะ
เตรียมตัวเตรียมกระดาษปากกาจดให้พร้อมนะครับ วันนี้หน่อยเราอาจจะไม่ได้จดนะครับเรา จะลงพร้อมคลิป เลขทูปเลยนะเด้อเลขทูป คนน้อยต้องหากระดาษปากกาให้พร้อมนะครับ คนน้อยต้องหากระดาษปากกากันเองให้พร้อมเนาะ
นี่ครับ คนที่บูชาปู่ องค์ดำนะครับ
เนี่ยเราร่วมบุญน้ำอีก 1,000 นะครับเด้อ
รวมบุญด้วยครับ
ลงทำบุญนะครับ
อนุโมทนาสาธุบุญด้วยเด้อ
อีก 1,000 บาท
ทำบุญด้วยอีก 1,000
คือได้ทำบุญเนี่ย หมานบ่หมานตัวใดครับเนี่ย
ทะเบียนรถได้3ตัว
ครับสามตัวตรงมันบ่
3 ตัวตรงเลย
โอ้
โอ้3ตัวตรง 626
ได้หมานที่ครับเนาะ บูชาปูไปน้ำไปฮอดเนี่ยจุดธูป16 ดอกก่อน บอกเจ้าที่เจ้าทางอยู่บ้านแล้วก็ขออัญเชิญปูเพิ่นเขา อันน้อมน้อมมาเอาหมาหนีหน่อย
บอกเอ้ยขากล้อง
ไปลุกไป
แผลดีแล้ว
แผลดีแล้วแม่นครับ มัน
ต่อไปมันก็16 ดอก
นุลิงนุลิงต่อไปแค่เก้าครับถ้าไปเทื่อแรกเนี่ยเฮาจุดธูปบอกเจ้าที่ขอให้เชิญปู่องค์ดำเพิ่นเข้าบ้าน ครับต่อไปก็ไหว้เก้าดอกทั่วไปปกติครับเวลาจุดธูป
เชิญปู่องค์ดำเข้าบ้าน
ดับก้อนเทียนดับก้อน
ก่อน
จากปู่ก็ดันนี่ใหม่
16 ดอก ต่อไปก็ 9 ดอกตามปกติ
เลขตามตัวครับพี่น้องอันนั้นดวงเพิ่นดอกเพิ่นถือ626ทะเบียนรถเจ้าของเด้อบ่แม่นว่าอาจารย์ให้ถือเด้อ เพิ่นถือเองของเพิ่นเด้อครับนะแต่เพิ่นถือร่วมทำบุญนะไปนะครับ
มา3 ครั้งแล้วนะครับ
ขนาดแรกๆเนาะเจอกันอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรามาเจออยู่นี่ ครับ
เงียนมันเขาว่าเขากับสภาอาจารย์ที่
มาคือเก่าจริงครับวันนี้กะเต็มเต็ม87พี่ออได้เท่าไหร่20 บาท
703 8โอ้ยบ่แม่น708 807
โอ้บ่ตัดครับ
ตัด
จะบอก200ก็ไม่บอกอยู่ยี่
ไอ้ทางไหนบาทก็
100
ร้อยเดียว
แต่ละคน
วงในเนี่ยน่ะวงในซื้อร้อยเดียวเลยไหม บ่บอกหมูพร้อม
ไม่รู้เลยนี่
โพดลงไปนี่ล่ะ
โอ้เยอะครับบอกมัน
ไม่รู้เลยนี่
นี่เด้ผู้
ให้วงในมา78กับ14
คนบอกนี่บอกนี่ไง
ไม่รู้เลย
มันหมดจะหมดเวลาเลย
คือ
ไม่ได้ทูบ
ผมบอกกลางไลฟ์สดเลยมื้อนั้นวันนั้นเพราะว่าวงในมา14กับ78เลยบอกหุ้ย78ชนเลขทูบ ก็เลยบอกให้ทุกคนอัดทีเนี้ย ออก78นะไม่สบายก็เลยไม่ได้มาคิดนะครับ ทุกคนนะตากันยังพันเศร้าครับบ่ได้มาคิดกะเสียดายไอ้ บ่ผ่านเด้อทากิดเอาแห้งๆกว่านี้
บอกที่เนี่ย
ผมเนี่ยนะให้เขาค้นมาผีบ้าโลด
โทรศัพท์ต้องจับมาท่านตายอยู่เลย
ไปนู่นนี่
หนูลิงหนูลิงนี่มันเป็นบ้าครับมันเป็นบ้าเลือดเพราะว่าไปนั่นมากเลย
ไปลงมาเนี่ย
ไป
นั่นน่ะยังเลย
แล้วก็งวดนี้
เกาแผลละเลี้ยง
นะครับก็มาฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับ1 เมษายนต้องบอกก่อนว่าเพจจริง
1 เมษายนนะครับ
จะบ่ขายหวยหรือปักเวพนันบ่ทักไปหาเฮากับเราบ้างมิจฉาชีพนํนะครับตอนนี้มันหลายไอ้ผมกันซอยกับกันบ่เหมือนแม่มันหลายแจ้งความไปก็แจ้งไปกับซ้ำนั่นแหละมันหลายครับขึ้นคือดอกเฮ็ดไปนี่เลขงวดนี้ ถ้ามักตอนนี้ก็มัก175ตัวเดียวเลย
175 นะครับ ย้ำอีกครั้งตัวเดียว
575ตัดเลนยาวาบอตัด
575
ยาไปเอาแต่3ตัวครับ ตัดเลนทุกตัวคือยังวังกี้ผมบอกว่าผมชอบเลขทูบที่สุด ใช่9กับ0เราก็มี90 60เราก็มี แต่ว่าผมบอกว่าถ้าให้เลือกก็คือเลือกเลขทูบเลขทูบ807 80 87 07บางคนก็อาจจะบ่ถืออาจจะซื้อถ้า07บางคนก็อาจจะซื้อถ้า3ตัวบางคนก็อาจจะซื้อถ้า08 87ก็แล้วแต่ดวงเนาะ แต่ว่างวดนี้ธูปเฮาคันจุดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะจุดอีกเทื่อนึง จุดแล้วก็จะเผยแพร่เลยนะครับเนาะ ส่วนมื้อนี้
อาจารย์จะจุดแล้วก็บอกเลย
แต่มือหาไปนี่ก็คือ 175 นี่แหละ 17 15 75
ย้ำแล้วนะครับ
17 15 75
แม่นครับ
175
ผมว่าเป็น 5ก็เป็น 7
นี่ครับมีสองตัวนี้
ตัวรูดไม่ใช่ 5 ก็ 7 นะครับ
น่าจะหนักไปทาง 5
น่าจะหนักไปทาง 5 นะครับ
รองคือ 7
หรืออาจจะออก 51 หรือ 57 เลยก็ได้ ใครจะคาดถึงนะครับ เพราะว่า
มั่นใจคือเลข 5
มันมีที่มาแต่ละเลขนี่มีที่มา 3ตัวนี้ถือว่าสวยสุดในงวดนี้
มีที่มานะ
มีที่มา
แล้วก็เดี๋ยวรอธูปก่อนถ้าธูปขึ้นตัวไหนค่อยไปเลือกเลขวิ่งตามธูป
แล้วเรารอฟัง ที่มา ในวันพรุ่งนี้
นะครับ ส่วนมือนี้ก็จะมีลาวน้อยพร้อมท่านได้เห็นอยู่อ่ะเอาลาวเอาน้อยเลยเด้อพี่น้อง
อันนี้ออมสิน
ออมสินขั้นได้เฮ็ดแม่ เดี๋ยวเขาจะขึ้นพร้อมกันหมดเลยครับ
เพราะว่าให้มันหายาก
โอ้ได้มันอันนี้ช่วงนี้เขาเศร้าอันผมแล้วนะแม่ใครแน่แล้ว
ได้อยากได้
คืองวดเมื่อกี้87ว่าอันเนาะเสียผมแล้วบัดนี้จื้อว่ะ
ว่าไปโคราชกัน
โอ้งวดที่ถือมันได้หน่อยเนี่ย
มันเป็นตัวนั้นเขากลับหัวหกกับเก้า
ครับ อ๋อก็ยังได้อยู่ป่ะแม่
แม่นเขากัน
เพราะว่าช่วงนี้เลขธูปมันเริ่มเข่าเนาะ
ค่ะ
สองงวดเลยได้เลขธูปครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็มีหยังก็ซื้อธูปไปก่อนครับเพราะว่าอันใบสีแดงผมมันหลุดแล้วช่วงนี้มันบ่นิ่ง มันบ่นิ่งพลังเขาเหมือนแล้วพอก้อนนาก้อนนานั่นกับ8งวดติดมันก็ดังโพดเนาะช่วง8ดังๆคนถามหา8นี่8หัวก็ได้มางวดนี้ล่ะ8อยู่ไหน8อยู่ไหนมาซ้ำมันนี่ครับผมก็คุ้มเอา8มาครับเขาด่าพออยู่น่ะ
อาจารย์ไปขังไว้เนาะ
ขังไว้เนาะปันแม่นเนี่ย ขัง8เพิ่นว่า บ่มีจักตัว จังหวะนี้ก็พอมาจังซี่แล้วก็มั่นใจอยู่ว่าสิ่งที่ผมเห็นในปูน่ะมื้อนั้นที่ผมบอกในไลฟ์ว่ามันมีคนมาติดตามปู ผมก็เลยไปเบิกเนตรแล้วจักรจันทร์กับห้องผมบอกว่า งวดนี้มาแน่นอนเลขธูปผมก็ว่าไปกันนะครับก็เลยมั่นใจผมก็เลยบอกในไลฟ์สดว่าถ้าผมเฮ็ดสำเร็จอีหลีนี่เลขต้องเข้าคันบ่เข้าแปลว่าบ่แม่น ก็เลขก็มาเลขธูปเดียวกันเดียว
อืม
ก็ซื้อ78มันคือผมเนี่ย220ใบ มีแต่87ครับ78บ่มีเลยบ่ถึกจักใบปกติถ้ามองอื่นก็ได้อยู่ครับพอได้อยู่พอได้ใส่อยู่ได้ทุนขึ้นเพราะว่าก็โดนไป3-4งวดอยู่นะ
ได้คืนหมดแล้วนะครับ
มาคุ้มในงวดนี้ก็บอกกู้อยู่กันให้คุ้มก็ต้อง3ตัวเท่านั้น เนาะครับเนาะพอได้ มีเงินไปสงกรานต์เนาะพอได้ไปฟ้อนไปหัวน้ำเงิน